โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเกม Blast Breaker Online ครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วพูดในเรื่องของการเอ่อตีบวกอาวุธแล้วก็เครื่องป้องกันไปครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการ craft item กันนะ ซึ่งเราก็จะอยู่กับคุณลุงหน้าเดิมนะครับ คุณลุงปัดนั่นเองครับ ตี เอ็น พี ซี รูปค้อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลย อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลุงปัดกันอีกรอบนึงนะครับ อ่า ตอนวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการ craft item item นะครับ อ่า กด talk คุยกับเขานะครับ
อ๋อ มีอะไรให้ข้าช่วยละวันนี้
อ่า เรามาเลือกหัวข้อที่สามนะครับ ช่วยเรื่องงานช่างหน่อยครับ อ่า ครั้งที่แล้วเราพูดในเรื่องของการอัปเกรดอาวุธไปแล้วครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องงานช่างกันบ้างนะครับ โอเค ขึ้นเลือกหัวข้ออยากสร้างอุปกรณ์นะครับ คุณลุงไม่ได้ถาม ต้องใช้สิ่งของมากมาย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธทั้งหมดครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน อ่า นี้ก็จะเป็นหมวดอาวุธนะครับ แล้วก็เอาหมวดชุดเกราะนะครับซึ่งแต่ละชุดเกราะนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ชุดเกราะก็จะเหมาะกับอารันมากกว่าครับ ส่วน เอ่อ พวกชุดโรบ ชุดสูทอะไรนี้ก็จะเหมาะกับอาชีพอื่น อย่างพวกสเตลล่าหรือเอเลนานะครับ อิโลนาดิ อืม อ่ะ เรามาดูในส่วนของดาบกันก่อนดีกว่าครับ อ่ะ ย้ายมา โอ้โห มีเยอะเลย อ่ะ อันดับแรกครับ เราดูกันที่ Glass Sword ก่อนนะครับ อ่า ซึ่ง item อันนี้ก็จะเป็น item ที่เราอยากจะทำ อยากจะทำดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา อันนี้จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่ายังหาอยู่ในระดับสูงหน่อย แต่เรายังหาไม่ได้ อ่า เลือกสักอย่างหนึ่งกัน อันนี้แล้วกัน มา ค่อยๆอธิบายไป โอเค เรามาดูกัน เรามาดูกันในส่วนนี้ก่อนนะ อันนี้จะเป็น skill การสร้าง item นะครับ เมื่อเรายิ่งเราอัปเกรด item ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เอ้ย ยิ่ง ยิ่งเราสร้าง item ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะได้ skill ในการสร้างเพื่อเพิ่มระดับ เอ่อ โอกาสติดนะครับ แล้วก็เพิ่มความสามารถของอาวุธด้วย อ่ะ เรามาดูในส่วนผสมของที่ต้องการกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมในการ เอ่อ สร้างอาวุธนะครับ อ่า ส่วนอันนี้เป็นใบ craft นะครับ สามารถหาได้จากไหน หาได้จากบอส หรือไม่ก็ drop ตามดันนะครับ ก็ไม่ยากมากสำหรับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น item ส่วนที่เหลืออยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก item เสริมนะครับ เราสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเพิ่ม เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มความอัตราความสำเร็จนะครับ ถ้าเราใส่ ยิ่งเรา อ่ะ สมมติเราใส่นิดนึง เราใส่หนึ่ง อ่ะ มันก็จะเพิ่มนิดนึง เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเราใส่สอง ก็จะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเค แต่ถ้าเป็นชิ้นนี้ล่ะ เพิ่มไปหนึ่ง อ่ะ เพิ่มมานิดนึง เพิ่มมาสี่ อ่ะ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เออ ใจเย็น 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 อ่ะ โอเค อย่างชิ้นนี้ได้เยอะหน่อย น่าจะเพิ่มมาเยอะมาก อ่ะ เพิ่มชิ้นละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง item เสริมนี่เราก็หาได้จากดันนะครับ ตีมอนหาได้ง่ายๆแล้ว เอามาเพิ่มโอกาสสำเร็จ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ item ทุกอย่างมีค่านะครับ อย่าเพิ่งทิ้งเลยนะครับ อ่า โอเค สมมุติผมเลือก อันนี้แล้วกัน มันเยอะ มันเยอะดี เอาสักเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบ จะเยอะไปหรือเปล่า สี่ห้าก็ร้อยแล้ว โอเคสักเก้าสิบแล้วกันเอ้ยสี่สี่ห้าสี่ห้าแล้วกันจะได้ละร้อยเลยอ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นโอกาสครับอ่ะ เรามาดูในส่วนนี้กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น item เสริมครับ ก็เหมือนกับการตีบวกอาวุธนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item เสริมที่ช่วยในการ craft อาวุธให้มากขึ้นครับอ่ะแต่ละอย่างก็จะมี เอ่อความสามารถแตกต่างกันไปหนึ่งกันไปครับอ่านี้ก็จะเป็นช่วยในการ อัปเกรดความสำเร็จเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้ก็อย่างเช่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่สามารถติ๊กได้อ่ะกดสร้างกันดูก่อนเลย อ่า พอเราได้ ได้ปะน่าจะได้นะ พอเราได้อาวุธแล้วเนี่ย เราก็ไปดูที่ช่องเก็บของเรานะครับ ได้หรือเปล่า ได้แหละนะก็นี่ก็จะได้อาวุธออกมานะครับ อ่านี้เป็นอาวุธที่เราคราฟคราฟไว้นะครับ แล้วก็จะมี option พิเศษ เพื่อนๆสังเกตตรง ด้านล่าง ด้านล่างผนึกนะตรงตัวอักษรสีเขียวๆนะครับ ก็จะมี option พิเศษครับ ซึ่งเป็น option ในการเอ่อในการ craft นั่นเอง แต่ละ option ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สามารถแตกต่างกันไปแล้วแต่ดวงของน้องๆครับ อ่ะ ใส่เลย ไม่รอช้า craft มาแล้วทั้งที อ่ะ
สวัสดี
เรามาดูในส่วนอื่นก่อนดีกว่ายังอธิบายไม่หมด
เจ้าต้องการอะไรไหม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นธนูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือก เอ่อสำหรับตัวละครอีโลน่าก็สามารถเลือกธนูที่ต้องการได้ครับ ก็อย่างที่บอกไว้ครับ ก็สามารถเลือก item ที่ item เสริมได้ครับ มาช่วยในเพิ่มโอกาสในการตีนะครับ นี่ก็เป็นคาถาลูกต่างๆของสเตลล่าครับ อ่ะ อยู่ในส่วนของชุดเกราะบ้างดีกว่า เนี่ยผมมีอะไรบ้างเนี่ย รู้สึกจะมีไม่ครบเลย ขาดน็อตหรือเปล่า ขาดน็อตนะครับ แย่เลย อ่ะโอเค เรามาดูในส่วนนี้กันดีกว่า มา อ่ะตอนนี้ก็เป็นกางเกง Adventure นะครับ Adventure สูทนะครับ อ่ะ ชุดสูทนี่ก็ แล้วแต่ แล้วแต่ตัวละครนะครับ สมมุติ ของผมเนี่ยมันเป็นชุดอ้าวมันเป็นชุดเกราะนะครับ ก็เหมาะที่จะ ทำใส่เสื้อเกราะมากกว่า แต่อันนี้มันมีชุดสูทก็เลย ก็เลยทำไว้หน่อยแล้วกันครับ เผื่อไว้ให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องกัน การ craft เสื้อผ้าก่อนครับ ก็จะใช้ item แตกต่างกันไป แต่ว่าใช้ใบ craft เหมือนกันครับ ต้องไปหา drop เอา หรือไม่ก็รอของรางวัลจาก quest นะครับ อันนี้ผมก็มีแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเลย เป็น item เสริมที่สามารถเพิ่มโอกาส ในการตีในการ craft ได้นั่นเอง อ่า สมมุติอันนี้ อ่า สมมุติเราไม่ได้เพิ่มเลยแล้วกัน เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สมมุติ craft ไม่ติดเนี่ย ให้ craft ไม่ติดก่อนแล้วกัน อ่ะ สมมติตีบวกไปเลย ตึ๊บ ตึ๊บ อ่า fail นะครับ อันนี้เมื่อกี้ขึ้น fail นะครับ ก็จะไม่สำเร็จนะครับ อ่า แต่ว่า skill ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาครับ ก็อย่างที่ อันนี้ จะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเรายัด ยัด item ไว้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ เมื่อกี้ผมไม่ได้ยัดนะตามนั้นนะครับ ถ้ายัดไว้ก็น่าจะติดนะครับ เออ ใบ craft อื่นมันคงไม่มีหรอกเนาะ มันจะมีได้ยังไง ผม <laughs> ผมเล่นตัวอลันเนี่ยไม่เล่นตัวอื่น อ่ะมาดูถุงมือกันก่อนดีกว่า อ่า นี้นะครับ อ่า ยิ่งเราเพิ่มของมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสสำเร็จก็จะยิ่งสูงขึ้นตามนั้นไป ตามไปนะครับ อ่า อย่างเช่น อย่างนี้สมมุติ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน อ่า มาดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า อย่างนี้เป็นถุงมือที่แตกต่างกันไปครับ อันนี้วิทเมดนะครับ จะมีถุงมืออยู่สองแบบนะครับ อันนี้ อันนี้สอง อันนี้ของอลันนะครับ น่าจะเป็นของอลันนะฮะ ส่วนสเกลกับแอดเวนเจอร์นี่ก็จะน่าเป็น น่าจะเป็นของอีโลน่านะครับ ส่วนวิชกับเมดนี่ก็น่าจะเป็นของสเตลล่าครับ เรามาดูในอันดับ อันดับแรกก่อน อ่ะ เราใส่ ใส่อะไรไปดี สี่ห้า เอ้ย ไม่ต้องใส่หรอก อ่า สมมติสร้างไม่ติด ตึ๊ด ตึ๊ด แตะ ก็ไม่แตะ ไม่ติดนะครับ มันก็ค่อนข้างจะติดยากนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการติดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ item เสริมในการเพิ่มอัตราความสำเร็จได้นะครับ จะได้ไม่ต้องตีบ่อยๆครับ โอเค อันนี้ skill ของผมก็ขึ้นเป็นระดับสองแล้ว อ่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการ craft item นะครับ เป็นส่วนสุดท้ายของคุณลุงปัดเลยก็ว่าได้แล้ว ครั้งหน้าผมจะมาพูดในเรื่องของระบบประมูลของเกมนี้กันนะครับ ว่าเพื่อนๆสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหน แล้วก็สามารถลาก item เนี่ยมาใส่ในช่องประมูลเนี่ยได้ยังไงครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ